วันนี้มีเวลานั่งไล่ตอบคอมเมนต์นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับท่าน คลายข้อสงสัย แล้วก็เป็นวิทยาทานความรู้ให้กับผู้อื่นด้วย ตอบคำถามเรียกย่อๆ ว่าคุณซุมนะครับ คุณซุมถามว่ามีบริการหลังการขายไหมครับ แน่นอนครับ งานเคลือบแก้ว เคลือบกราฟีน งานติดแรปฟิล์ม ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ ทุกร้านเขาก็มีบริการหลังการขายหมดทั้งสิ้นครับ เวลาท่านจะเลือกใช้บริการร้านใด สิ่งสำคัญนอกจากท่านจะดูน้ำยาแล้ว ดูฝีมือคนทำแล้ว บริการหลังการขายสำคัญมากครับ ดีเทลพวกนี้แต่ละที่มีรายละเอียดที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แล้วแต่พฤติกรรม บริบท รสนิยม องค์ความรู้ ถ้าเป็นร้านผม Asia car spa บริการหลังการขาย maintenance นัดหมายคิวทุก 6 เดือน 6 เดือนเราจะมีแอดมินติดต่อไป เชิญท่าน booking จองคิวกลับมาเข้ามา maintenance เพื่อตรวจสอบสภาพผิว แล้วก็ทำการสเปรย์น้ำยา recoat ทำความสะอาด ล้าง detailing มีค่าบริการซึ่งเป็นค่าแรงล้างรถ 1,000 จนถึง 1,500 บาท แล้วแต่ sizing ของรถท่าน ค่าน้ำยา ค่าดำเนินการอะไรต่างๆ ไม่มี ความพิเศษของผมอาจจะไม่เหมือนที่อื่นใดก็คือ เราไม่ต้องลงกราฟีนซ้ำ การที่ผมบอกว่าสารติดทนนาน 7 ปีนี่คือเรื่องจริง ไม่ได้เป็นกุศโลบายหรือเทคนิคการขายนะครับ แต่ว่าผมมั่นใจน้ำยากราฟีนยี่ห้อนี้ที่ศึกษามาจากห้องแล็บออสเตรเลีย คู่มือของน้ำยาตัวนี้เขาเคลมว่าติดทนถึง 9 ปีนะครับ แต่ผมก็มาตีหย่อนให้ท่านกลางๆ อยู่ที่ 7 ปี ก็ถือว่ามากเพียงพอพอสมควรแล้ว มาถึงที่ผมมา maintenance ใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงพอครับ นักธุรกิจ CEO ทั้งหลาย นั่งชมการทำงานได้ครับ 2-3 ชั่วโมงรับรถเงางามกลับบ้านเหมือนเดิม เราจะไม่มีการมาขัดปั่นน้ำยา ผมทำอู่สีมา 50 ปีเนี่ย การไปปั่นใดๆ ก็ตามเยอะๆ เนี่ย มันทำให้แลกเกอร์บาง ปฏิเสธไม่ได้แน่นอนนะครับ แลกเกอร์บางมากๆ เจอมลภาวะหรือไปขัดซ้ำมากๆ สีแตกครับ สีแตกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ผมทำอู่สีมาเยอะ สีแตกนี่คือต้องพ่นสีใหม่เท่านั้นนะครับ ไม่มีทางแก้วิธีอื่น ซึ่งจะทำให้ท่านเสียเวลา แล้วก็ถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงก็เสียความรู้สึก การขัดเยอะๆ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับรถเท่าไหร่ เราจะทำตามความจำเป็น ทำความสะอาดเปิดผิวครั้งแรกก่อนเคลือบกราฟีนครั้งเดียวจบ ส่วนการเคลือบใหม่ก็มีครับ เป็นอีกกรณีหนึ่ง กรณีที่ท่านเปิดเคลมทำสีใหม่ หรือท่านทำสีจุดใดจุดหนึ่งมาใหม่ เรามีบริการเคลมการเคลือบฟรีได้ทั้งคัน ทุกชิ้นทั้งคันฟรีตลอดอายุการใช้งาน 7 ปี ถ้าท่านสมมติว่าท่านไปเกิดอุบัติเหตุที่ฝากระโปรงหน้า เราไปทำสีฝากระโปรงหน้ามาใหม่ ก็เอากลับมาเคลือบกราฟีนฝากระโปรงหน้าได้เลยครับ ชัดเจนนะครับ การบริการผม ใครอยากได้รถเงางาม ให้กราฟีนปกป้องขั้นสุดในเรื่องการยกระดับความเงางาม มาเจอผมที่ Asia car spa ทั้งเชียงใหม่เชียงรายนะครับ